ประกาศฟ้องอีก 50 ล้านนายห้างประจักษ์ชัย ลั่นปากดี ท้าทายต้องหวด จากกรณีที่มีสัญญา นายประจักษ์ชัยไหทองคำ เจ้าของค่ายเพลง ไหทองคำเรคคอร์ด ทำไว้กับนางสาวโม อดีตแฟนสาวของนายบอส แดนเซอร์หนุ่มของลำไยไหทองคำ ที่ทำข้อตกลงกันว่า ในสัญญาดังกล่าว ห้ามนางสาวโม เผยแพร่ภาพ ข้อความ โพสต์ คอมเมนต์ที่ไม่เหมาะสม ซึ่งเป็นลักษณะข้อความที่หมิ่นประมาท และส่อเสียดถึงศิลปินค่ายไหทองคำเรคคอร์ด ที่จะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง และความนิยมในตัวศิลปิน ปรากฏว่าหลังจากที่ทำข้อตกลงกันในสัญญาดังกล่าวแล้ว นายห้างประจักษ์ชัยกลับพบว่านางสาวโม ได้ฝ่าฝืนข้อตกลงดังกล่าว พอพบคลิปและภาพบางส่วนถูกเผยแพร่ออกมา ในลักษณะนี้ทางนายห้างประจักษ์ชัยได้ให้ทีมกฎหมายเตรียมดำเนินคดีกับนางสาวโม ในส่วนของการเรียกเงินที่ผิดสัญญาในครั้งนี้ กระทั่งนายห้างประจักษ์ชัยโพสต์ข้อความระบุว่าไหทองคำฟ้อง 20 ล้าน ล่าสุด วันนี้ 6 มีนาคม 2568 นายห้างประจักษ์ชัยโพสต์ข้อความอีก ระบุว่าฟ้อง 20 ล้าน ตามบันทึกข้อตกลง ฟ้องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ทั้งอาญา และทางแพ่งอีก 50 ล้าน วงเล็บปากดี ท้าทายต้องหวด